ผมตั้งค่า stream เกมอะไรไว้วะ อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน โอเค เปลี่ยนชื่อให้ปะเปลี่ยนให้แหละมั้ง โอเค เปลี่ยนชื่อให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบคุณภาพ stream แป๊บนึงนะครับ โอเค เปลี่ยนชื่อให้ปะเปลี่ยนให้แหละมั้ง ได้อยู่ โอเค สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูทุกคนนะครับ อย่าลืมกด follow เอาไว้จะได้ติดตามนะครับว่าผมไลฟ์นะครับ วันนี้มาทดสอบเครื่องนะครับผมทดสอบ stream แล้วก็ทดสอบอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดที่มีในตัวตอนนี้นะครับผม พอดีว่าผมเพิ่งไปอัพคอมมานะครับผมอัพเป็น เอส เอส ดี แล้วก็เพิ่มแรมจากสี่กิกเป็นแปดกิกนะครับผม เพราะฉะนั้นการประมวลผลตอนนี้ค่อนข้างเร็วพอสมควร เร็วเท่าที่ผมพอใจนะครับผม แล้วก็ผมเพิ่งซื้อไมค์มาใหม่นะครับผม เมื่อก่อนผมไม่ได้ใช้ไมค์ตัว <laughs> เมื่อก่อนยอมรับเลยว่าผมใช้ไมค์โน้ตบุ๊ก <laughs> นะครับผม เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงมันก็จะแบบ บลาบลาบลานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ไมค์ของ Signal นะครับผม ตัวนี้จำรหัสไม่ได้ว่ะ แต่ว่าคุณภาพที่ทดสอบมานะครับผม ผมว่าโอเคเลยนะครับ เอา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 ละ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  <laughs> นะครับ ก็ ตอนนี้อุปกรณ์ของผมค่อนข้างน่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผม แต่ว่ายังต้องการผู้มา support นะครับผมเป็น Patreon กันอยู่นะครับผม สามารถเป็น Patreon ก็ได้นะครับผม จะได้อัปเกรดคอมให้ดีขึ้นกว่านี้ไปอีกนะครับผม patreon dot com slash ทู พี double M นะครับผม นะแล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับผม Social Media อะไรต่างๆนานานะครับผมยังเหมือนเดิมนะครับผม Facebook Fanpage แล้วก็ ไอ จี นะครับผม ทู พี double M นะครับ สามารถไปกด follow กดไลค์กันได้นะครับผม ก็จะอัปเดตข่าวสารให้เป็นระยะระยะนะครับผม แล้วก็สำหรับช่อง YouTube นะครับผม ถ้าใครตามมาจาก YouTube ก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม แต่สำหรับใครที่รู้จักกันใน Twitch นะครับผม ผมมีช่อง YouTube นะครับผม youtube dot com นะครับผม แต่ slash ไม่ใช่ชื่อช่องอะเดไป search เอาเลยนะครับผม ทู พี double M นะครับ ก็เออแล้วก็กด follow เอ้ยกด subscribe <laughs> กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ติดตามข่าวสารได้นะครับผมจะได้รู้ว่าผมอัพคลิปใหม่ตอนไหนนะครับผมก็ทั้งหมดมีประมาณนี้นะครับโอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมพอดีว่าเดี๋ยวนะพอดีว่าไอตัวเกมอ่ะคือผมไปอัพคอมมาใหม่ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย high score เกมมันรีครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำคะแนนให้มันสูงเท่าเดิมนะฮะไม่เสียเวลาเริ่มเลยแล้วกันเอ้ยแน่เริ่มมาก็เสียซะแล้วเอ้ยอย่าเข้าไปข้างในเด็ดขาดอย่าอย่าอ้อมในไว้อ้อมในไว้ออกนอกเลยออกนอกออกนอกออกไว้ออกไว้ออกไว้เออออกรอไปก่อนออกรอไปก่อนวิระเบิดมาระเบิดมาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโอ้ยเสียว <laughs> เกือบเฮ้ยเข้าในเอออยู่ในไว้อยู่ในไว้อยู่ในไว้ออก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 อุ้ยเอาใหม่ <laughs> อยู่ในอยู่ในออกนอกสามสองสองไว้สองไว้สองไว้ก่อนออกเลยออกเลยออกโอเคโอเคออกเลยอ่าเยี่ยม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 เข้าในเข้าในเข้าในไว้เมื่อกี้ออกไม่ทันออกไม่ทันโอ้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็นเอ้ยอย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นก่อนไอ้น้องใจเย็นไอ้สองเฮ้ยออกนอกเยี่ยมไปเลยออกไว้ออกไว้เข้าเข้าเข้าไม่ทันอ่าไม่เป็นไรออกไว้ออกไว้ออกไว้เออเข้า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 อุ้ยอุ้ยเฉียดอุ้ยเกือบลูกช้าลูกช้าไม่เป็นไรเอ้ยก็ยังจะไปโดนมันอีกเนาะเว้ยแค่เนาะ <laughs> สวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมกด follow ไว้นะครับจะได้ติดตามว่าผมอัพ stream live stream อัพ stream อะไรเหรอโอ้ <laughs> High score วันลีอ่ะไม่เมื่อก่อนผม high score หกสิบเอ็ดนะครับถ้าดูถ้าดูย้อนหลังนะตอนนี้เราต้องไต่ระดับให้เท่าเดิมให้ได้นะมาเกาะขอบไหนไว้เกาะขอบไหนไว้เด้งออกอุ้ยไม่ทันโอ้เสียดายไม่เป็นไรเฮ้ยเข้าในเอ้ยยังอยู่อย่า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 เฮ้ยอยู่ในอยู่ในในในออกเข้าในออกออกโอ้ยเอาไปอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเอ้เข้าเข้าเข้าไม่ได้เล่นนานเนี่ย <laughs> ลืมวิธีเกาะขอบในเข้าออก <laughs> ออกทำไมวะเมื่อกี้ใจเย็นใจใจเอ้ยเอ้ย โอ้ยใจร้อนไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นครับเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นเล่นมีสติครับ ก็ขอไปก็ขอไป อ๋ออ๋อขอบสามเลย สวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกคนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด follow ไว้นะครับจะได้ติดตามว่าผมอัพ live stream อยู่นะครับ อัพ live stream คืออะไรวะเข้าในเออออกเอ้ยเชียด เฮ้ยเสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ยออกไว้ออกไว้เอ้ยออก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 ไว้ออกไว้ก่อขอบไว้เข้าเข้าเข้า อยู่นี่แหละเอ้ยเอ้ย เข้าอ้าว <laughs> เกมนี้เล่นแล้วไม่หัวร้อนนะครับ เล่นแล้วมีความสุขใจเย็นนะฮะ ใจเย็นจริงๆใจเย็นจริงๆออกไว้ออกไว้ออกไว้เออเข้า บวกสามสุดยอดไปเลยเย่ ใจเย็นใจเย็นเอ้ยอย่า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  อย่าเข้าตรงกลางไปนั้นขาดเอ้ยเกือบ เข้าในเอ้ยออกเข้าอ้อย <laughs> เจ็บ เจ็บในซวง เด้งออกเด้งออกออกเข้าออกเข้าเข้าออกออกเข้า ตอนนี้ออกโอเครอด แล้วก็ออกไปก่อนออกไปก่อนโอเคเข้า เข้าไว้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 ออก เข้าลบลบไป สุดยอดปะลาอย่างแม่นนะ เออเก่งเวล่าเก่งที่สุดในสามจักรวาล ออกเข้าอยู่อย่างนี้แหละอยู่เคสองไว้อยู่เคสองไว้ ออกเอ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าเมื่อกี้อย่าอย่าเกือบตัดสินใจพลาดแล้วอย่าอย่าอย่า ไม่ได้แอมบวกบวกบวกเย่ สุดยอด นั่นไงนั่นไงเอ้ย คุณภาพ stream เป็นไงบอกกันได้นะครับผม เอ้ยอย่าเอ้ยอุ้ยอู้เกือบ เล่นขอบในจะได้คะแนนเพิ่มเยอะนะครับเพิ่มเร็วเฮ้ยมีหลุมเพิ่มว่ะ อันนั้นแน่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  บวกบวกบวกมาบวกเอ้บวกแล้วเรียบร้อย เอ้ยลูกเขียวมาลูกเขียวมา เด้งเอ้ย ออกออกออกไว้ออกไว้ออกไว้เออ เอ้เด้งกลับ มา high score เก่าผมหกสิบเอ็ดผมจะทำให้มากกว่าเดิมให้ได้อย่าอู้ เสียวที่สุดในสามจักรวาลเอ้ยเด้งอ้า <laughs> ลืมดูลืมดูลืมดูก่อขอบนอกก่อขอบนอกเข้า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  เข้าไว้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 เออเอ้ยออกออกออกเอ้ยไอ้เน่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 โอ้ยวิ่งเฉียดไอ้วู้ เฮ้ยเฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเย้วู้สุดยอด เกิดแล้วหกสิบสี่แล้วโอ้ยยังอยู่เว้ยยังอยู่ยังอยู่เว้ยไอ้ เฉียดโอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้งเด้งเออ วู้ High score เพิ่มแล้วเว้ย เอ็ดเค วู้ฮู้สวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมเช็คคุณภาพ stream อีกรอบนึงก่อนนะครับ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ได้อยู่เออดีดี นะสามารถพิมพ์ live chat เข้ามาได้นะครับผมผมอ่านอยู่เป็นระยะระยะนะครับ โอ้ภายในสิบนาทีว่ะได้เจ็ดสิบห้าแล้วว่ะไม่กล้าเล่นต่อเลย <laughs> ครั้งที่เราหกสิบเอ็ดก็เล่นเกือบตาย มาเว้ยเราต้อง เหยียบร้อยเลยเนี่ยอะถ้าทำให้ถึงร้อยได้ก็จะดีมากฮะ วู้ เล่นขอบในครับเล่นขอบใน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 อ๋ออ่าน่ะน่ะอย่าอย่า ขอขอบนอกขอขอบนอก stand by stand by รับบวกเรียบร้อยเก่งมาก รัดรัดเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใหญ่มาลูกใหญ่มาเข้าในออกเข้า ออก เอ้ยเด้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  ไม่ได้กินผมหรอกวู้ เข้าในออกเข้าออกออกออกไว้ออกไว้เออเออออกไว้อื้อหือบวกเพิ่งมาเลยเอ้ยอย่า บวกบวกโอ้ จะเอาบวกได้บวกเลย <laughs> บวกอุกกาบาต <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น บวกสามยัง <laughs> อย่าไปบวก อยู่ขอบในไว้อยู่ขอบในไว้ช่วงนี้อยู่ขอบในได้ออกออกออก ออกไปออกไปเออเข้าเข้าเข้าบวกเอ้เคลียร์ ฮู้ฮู้ เด้งขอบในไว้ออก ออก ออกเลย โอเค อยู่ขอบนอกไว้อยู่ขอบนอกไว้ โอเคเข้าใน เข้าเลยเข้าแบบลึกๆเออออก ยังไงดียังเอ้ยพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยยังยังยังอยู่ยังอยู่ <laughs> High score เจ็ดสิบห้าเป็นอะไรที่งงมากทำได้ไงวะ บวกมาบวกมา บวกมา เอ้าเฉียดหน้าไปนิดเดียวเอง เฮ้ย เสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้างหน้ายังมี เอ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยหักหลบ หักหลบแบบดิจิตอลอ่า หักหลบแบบดิจิตอลอ๋อ ไม่ได้แดกผมหรอก แต่ตอนนี้ต้องออกแล้วล่ะ อย่าพึ่ง พลาด พลาดเอาใหม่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  เอ้ย ออก ออกไว้ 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 อยู่อยู่อยู่เอ้ยหืม อย่า เฮ้ย เฮ้ย อยู่นอก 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 เอาระเบิด เอาระเบิด ไม่โดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุกกาบาตอย่างน้อยมันต้องเคลียร์ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก รัดใน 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 ออก ออก เอ้ย ออกไป ออกไป เออเออออก ออก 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 อยู่นอก อยู่นอก สังเกตการเข้า เข้าเลย เข้ารัว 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 ออก ออกไว้ ออกไว้ เออ ออกเลย ออก เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ล่ะ ได้เวลา เอ้ย เซ็งเง่า ออก อ่า เอาแล้ว เอาแล้ว ลูกเขียวมา ลูกเขียวมา standby ล้อมนอกไว้ และเด้งกลับมา เคลียร์ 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 วู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เราไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อน บวก บวก โอ้ย เอ้ยเย่ เอ้ยเย่อ้อ <laughs> รู้แล้วเพื่อนคนที่เข้ามาดูคือใครนะ โอ้ อย่างง่าวเลย By follower ด้วยเหรอ บ้าน่ะ ไม่หรอก ผมทำด้วยใจครับ จะ follow หรือไม่ follow ก็ได้ แต่ถ้ามาดูแล้วถูกใจก็ follow ไปนะครับ <laughs> thank you หลายๆ อยู่ขอบ โอ้ย ออกออกออก อยู่ขอบ ออก เข้าใน อยู่ในไว้ อยู่ในไว้ ช่วงนี้อยู่ในได้ ออกเลย ออกมา เตรียมตัวรับบวก โอ้เฉียด เข้าใน รัดไว้ เอ้ยไป เอ้ย ยังได้อยู่ สุดยอด ยังเก็บช่วงท้ายได้ทัน เก่งมาก เก่งมาก อันนี้รัดขอบนอกออกเลย อยู่นอก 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 ออก ออก ออกไว้ เออ เออ อยู่นอกไว้ เออ เข้า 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 ออก บวกมา บวกมา ใจเย็น เดี๋ยว โอ้โห ไปโดนไอ้อุกกาบาตนั้นแตกไปแล้ว อยู่ขอบนอกไว้ สังเกตการเข้า รัดหน้าเย่ เป็น orbit ที่ช่างลำบากใจจริงๆ เอ้ยอยู่อย่าเอ้ยใจเย็นเอ้ยอย่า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  บวกโอ้ยบวกเจอเจอว้าว รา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  อย่างเซ็ง <laughs> เอ้ยเอ้ย เอ้ยบวกหนึ่ง เอ๊ะ อยู่ขอบในอยู่ขอบใน อยู่ขอบในไปก่อนอยู่ขอบในไปก่อนใจเย็นใจเย็น อู้อ้าว อะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็ตกเข้าไปเลย Oh my goodness วับเข้าให้ วับเข้าให้นะนะดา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  อ่ะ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  ออก ออกเลยออกออกยาวออกยาว เตรียมตัวบวกเอเรียบร้อยบวกสาม อยู่ขอบในอยู่ขอบในออกนอกเลยออกนอกเลยเยี่ยมไปเลย โอ้เย่ เด้งเด้งไว้เด้งไว้เออเด้งไว้เด้งไว้เด้งเด้งอยู่ในออกนอกเอ้ยรัดขอบมาสิ ก็มาดิครับก็มาดิครับเอ้ยอย่าอย่าอัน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 นี้อันนี้ท้าต่อยไม่ได้ บวกไม่บวกอืม เสียดายอืม <laughs> โอ้ยโอ้อย่าอย่าอย่า เด้งกลับแบบต่อเนื่อง อู้หู อยู่ขอบนอกไว้เออ เข้าในอ้าว Oh my goodness Oh my goodness ไม่ <laughs> เป็นไรเรายังอยู่ก็ยังเล่นต่อไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อันน่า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  หลอกล่ออยู่หน้าโก <laughs> อันนี้ออกโอ๊ยเอ้ยเกือบอู้ บวกมาบวกโอ้ยไม่ได้ แอะ เล็งพลาดไปนิดนึง อยู่ขอบในไว้อยู่ขอบในไว้ออกเลย โอเคเข้า บวกมาบวกมา stand by รับเรียบร้อย อยู่ขอบในอยู่ขอบใน ออก เข้าเข้ายังอยู่ยังอยู่ออก เอออยู่สามอยู่สามเข้าสอง โอ้ยออกออกเออ ยังอยู่ยังอยู่ อยู่นอกออก เข้าเออเข้าไว้เข้าไว้ หืมบวกมาเลยตอนนี้เนี่ย ได้ไหมไม่อืมได้บวกตอนลงหลุมพอดีอะไรวะเนี่ย <laughs> อีกสักนิดแล้วกันมา วันนี้อาจจะมาเล่น stream สั้นๆนะครับ แค่ประมาณสัก อาจจะอยู่ใน rate ครึ่งชั่วโมงนะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> โอเค อยู่ในนี้ เออ ระเบิดตั้มเคลียร์เรียบร้อยเก่งมาก อยู่ขอบในสบายใจเฉิบอย่างเงี้ย ฮ่า easy easy still be easy easy ลัดออก ลัดออก ยังอยู่ ยังอยู่ อยู่นอกไว้นะ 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 อย่าลงหลุมนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เจ็บคอ โอ้ย เจ็บคอมากเลย เฮ้ย ปลดล็อกได้ว่ะ เฮ้ย ปลดล็อกอะไรดี เรามีคะแนน ห้าร้อยสี่สิบแปด ห้า น่าสน ร้อยห้าสิบ อ่ะ เอานี้ดีกว่า <laughs> ได้ข่าวว่าราคาตกเหรอ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวซิมสี่เล่นได้แล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน โอ้ย จอยมันลั่นน่ะ ปลดล็อกอะไรอีกเดีย มีอะไรให้ปลดล็อกได้อีก โอ้ย ปลดล็อกได้หมดเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ปลดล็อกได้เหรอ งงตายเลย อันนี้แหละ <laughs> ลองดูสักตาแล้วกันมา เฮ้ย หน้ามันหมุนด้วยหรือเปล่า ไม่ ไม่หมุนไหม ไม่หมุน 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 เฮ้ย นึกว่าหมุนตกใจหมด แวบเข้าให้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ถึงราคานายจะตก แต่เราทำให้นายขึ้นได้นะ บวกสาม อู้หู สุดยอด เอ๊ะ เอ๊ะ แน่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  เอ้ย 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 ออก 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 ออกไว้ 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 เข้า โอ้ เอ้ย บวกหนึ่ง รัดขอบในไว้ รัดขอบในไว้ ปั๊มคะแนน ปั๊มคะแนน ออก ยัง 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 ยังอยู่ได้ ออก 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 โอ้ my goodness leaderboard ด้วยเหรอ ไม่ต้องดูก็ได้มั้ง โอ้โห สองพันคะแนน ทำไปได้ยังไง อ่ะ อีกรอบแล้วกัน นะฮะ แล้วเดี๋ยวลง stream ไปหาข้าวกินแล้ว หิวข้าว นะฮะ <laughs> เอาจริงๆวันนี้ผมแค่มาทดสอบเฉยๆว่าผมจะ stream ไหวหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าคืนนี้กะว่าจะ stream The Sims ใน YouTube นะฮะอ้ายก็เลยว่าเออมาลองเครื่องสักหน่อยนะฮะ เกมสเปคอย่างนี้ก็น่าจะไหว เพราะฉะนั้น The Sims ก็น่าจะไหวป่ะเฮ้ <laughs> Underestimate จัดๆไม่หรอกได้อยู่แหละ stream เกม The Sims ไหวอยู่ไหวอยู่ ขนาดตอนเครื่องเก่ายังไหวเลย ทำไมตอนอัพใหม่มันจะไม่ไหวแล้ว เฮ้คะแนนแล้วสี่หกแปดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ หมุนดูได้ไหม อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นอ่ะ อ๋อ มันมีหน้าอยู่นี่ อะไร อ๋อ เดสตา ใช่ไหม เดสตา เดสตาไม่เอา ไม่ชอบ <laughs> อันนี้อะไร เออเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเราค่อยมาดูข้างหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลง stream ไวนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าหิวข้าวมากๆเลยนะ ท้องร้องแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ลงเลยแล้วกัน มา เดี๋ยวเอาล็อกนี้ก่อน โอเค เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดไปนะครับ แล้วก็สำหรับช่องทาง Social Media ต่างๆ อย่างที่ได้บอกไว้ในต้นคลิปนะครับผม Facebook Fanpage แล้วก็ ไอ จี นะครับผม ทู พี double M ไปกด like กด Follow กันได้นะครับผมก็จะอัปเดตข่าวสารเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะ กด Follow เอาไว้นะครับผมจะได้รู้ว่าผมมา live stream เมื่อไหร่นะครับผม YouTube Channel ก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ติดตามไว้นะครับว่าผมอัพคลิปเมื่อไหร่นะครับผมนะแล้วก็ patreon dot com slash ทู พี ดับเบิลยู นะครับ สามารถไปเป็น Patreon กันได้นะครับผมจะได้นำเงินส่วนนี้ไปใช้ในการอัปเกรดคอมให้มันดีขึ้นนะครับผม patreon dot com slash ทู พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ก็หมดแล้วนะ แล้วก็สำหรับที่เหลือก็ดูแลสุขภาพตัวเองที่ให้ดีๆนะครับผมช่วงนี้โควิดระบาดหนักเหมือนกันนะ ถึงจะเบาลงนิดนึงแต่ก็ยังหนักอยู่ ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับผมก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เวลาออกไปนอกบ้านก็ใส่แมสนะครับสองชั้นเลยนะครับพกแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยนะครับ กลับมาก็อาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนรับประทานอาหารก่อนทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ก่อนก่อนเข้าบ้านอะจะดีไหมวะ เออ คือยังไงเดียคือเข้าบ้านมาอาบน้ำดีที่สุดนะครับผม เป็นการชำระสิ่งสกปรกที่รับมาจากนอกบ้านนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับผม และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้เย่